สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จอยก็จะมาผ่าแฟงไต้หวันนะเพื่อนๆนะ แฟงไต้หวันนี่คือว่าเปลือกเขาจะหนามาก แล้วก็มันแข็งมากจ้ะ จอยเคยผ่ามีดจอยหักเลยเพื่อนๆเอ้ย มือจอยนี่พองเลยนะ อันนี้คือลูกแก่เขาแล้วจ้ะ มันก็จะเม็ดสีดำอย่างนี้เนาะ จอยจะเก็บเมล็ดเขาเอาไว้เป็นพันธุ์ของปีต่อๆไปเพื่อนๆ นี่ นั่นแหละจ้ะ อันนี้ลูกนี้จะอ่อนเพื่อนๆนะ ผ่าออกมาแล้วเนี่ยคือแบบเนื้อขาวเลยจ้ะเนี่ย แต่จอยจะไม่กินมันนะตอนเนี้ย เพราะว่าเนื้อมันฝ่อเพื่อนๆ เนื้อมันฝ่อ เนื้อมันไม่หนาไม่แน่นเหมือนแฟงบ้านเราจ้ะ ถ้าใครจะปลูกแฟงไต้หวันนะ จอยแนะนำนะ ให้กินตอนที่ว่าลูกเขาอ่อนๆอยู่จ้ะนะ ลูกเขาอ่อนๆ เอามาต้มกินกับน้ำพริกอะจ้ะ เอามาแกงมาอะไรจะอร่อยกว่า เก็บเอาไว้ตอนแก่เพื่อนๆ อันนี้จอยเก็บเอาไว้ตอนแก่ เพราะว่าจอยจะเอาเม็ดเขาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ของปีต่อๆไปอะจ้ะนะ นางจกไปเพื่อนๆเอ้ย อยู่ในชุดนอนอยู่เลยจ้ะ นี่ อันนี้ลูกอ่อนมันจ้ะนะ จอยก็จะทิ้งจ้ะ ไม่มีประโยชน์อะไร จอยไม่เอาไปกินจ้ะ เนื้อมันเบา เนื้อมันฝ่อจ้ะ นี่ ทิ้งลงไป เอาแต่เม็ดไอ้ลูกที่ว่าแก่แล้วเก็บเอาไว้ นั่น ทิ้ง ไม่มีประโยชน์ ส่วนเมล็ดจอยก็นี่จ้ะ ผึ่งๆลมให้แห้งจ้ะ เก็บไว้เป็นพันธุ์ของปีต่อๆไปจ้ะ นั่นแหละจ้ะ เอาไว้เก็บเอาไว้จ้ะ แบ่งให้คนที่เขาชอบปลูกด้วย อันนี้ก็ดอกไม้ในหลังบ้านจ้ะ ดอกไทยาซินจ้ะ อู้ จอยชอบสีชมพู สีม่วงนี่เป็นดอกที่ว่าจอยชอบมาก จอยไม่ค่อยชอบสีขาวเท่าไหร่เพื่อนๆ อันนี้ก็ต้นชะพลู จอยก็เอาไว้ในบ้านมันก็รอดทุกปีเนาะ นี่จ้ะ ผักไว้ในบ้าน ไม่มีแมงหวี่นะ อันนี้ก็กล้าจ้ะ กล้ามะเขือคางกบจ้ะ จอยก็เพาะของจอยไว้ในบ้านนี่แหละจ้ะ ตามขอบหน้าต่าง อันนี้ก็ใบเลื่อย แล้วก็ไอ้นั่นก็มะเขือตอแหลจ้ะนี่ ใบเลื่อย แล้วก็ตรงนู้นก็คือมะเขือตอแหล ส่วนนี้ก็ผักบุ้งจ้ะนะ จอยก็จะเพาะใส่ในแก้วไว้ก่อนเพื่อนๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม จอยเป็นคนปลูกผักบุ้งไม่งาม มันขึ้นจริงแต่มันไม่งามจ้ะ อันนี้ก็คือมะเขือคางกบจ้ะ ส่วนใหญ่จะเป็นมะเขือคางกบจ้ะ เพราะว่ามันเพาะง่ายแล้วมันติดลูกดกไงเพื่อนๆ มะเขืออย่างอื่นมันไม่ค่อยติดลูกดกเท่าหรอกเพื่อนๆ แต่ปีนี้จอยไม่รู้หรอกว่าผักจอยมันจะดกหรือว่ามันจะไม่มีลูกก็ไม่รู้อะเพื่อนๆนะ ลุ้นกันปีต่อปีจ้ะ นี่ก็คือจอยเพาะเอาไว้กล้าเอาไว้ในบ้านอย่างเงี้ยจ้ะ ยังต้นเล็กอยู่เลยเพื่อนๆเอ้ย จอยเพิ่งมาเพาะตอนที่มันสายไปแล้วไง แต่ก็ไม่เป็นไร ลองดูเผื่อมันจะได้กินลูกเนาะเพื่อนๆเนาะ สายๆหน่อยจอยก็จะไปสวนจ้า นี่เพื่อนๆ จอยก็มาสวนแล้วพี่แอนดี้มาส่งจ้ะ นี่พี่แอนดี้มาส่งเสร็จก็นางก็จะกลับบ้านจ้ะ แล้วจอยก็จะเดินกลับบ้านเองเพื่อนๆเอ้ย นี่ทางเข้าสวนจอย ถ้าเดินนี่ไปกลับจากบ้านจอยมาสวนนี่ 3 กิโลนะเพื่อนๆนะ นี่ผักคะน้าในสวนจ้า จอยก็จะปลูกอัดอัดอัดกันอย่างนี้แหละจ้ะไม่เน้นความสวยงามอะไรทั้งนั้นแหละจ้ะนะ ปลูกสไตล์ใครสไตล์มันเพื่อนๆใครอยากให้ต้นใหญ่ต้นอวบก็แยกให้แยกกระถางเอาเลยจ้ะจอยไม่แยกจ้ะจอยจะปลูกอัดกันอย่างนี้แหละมันจะได้อบอุ่น นี่ก็ไอ้นี่จ้ะ พวกผักชีจ้ะนี่ผักชีก็แออัดกันอย่างนี้แหละจ้ะนะรู้อยู่จ้ะว่าบางทีปลูกให้มันแยกๆกันนะมันจะได้รากโตๆกออวบจะไม่สำคัญหรอกของจอยขอให้มันขึ้นแค่นั้นพอจะให้มัน ขึ้นมาแล้วก็ผ่านจะให้มันรอดจากพวกศัตรูพืชอะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ผักกาดหอมต้นหอมจ้ะนะจะมีผักกาดหอมต้นหอม ให้มันรอดจากศัตรูพืชพวกทากให้ได้ก่อนเพื่อนๆเอ้ยนี่ต้นหอมจอยชอบชอบแอนดี้ก็ชอบกินต้นหอมจ้ะ นะส่วนใหญ่จอยจะปลูกต้นหอมผักชีผักคะน้านี่เยอะมาก จอยก็จะแยกไอ้นี่จ้ะไม่ได้แยกเพื่อนๆขุดเอาไปปลูกในใส่ในกระถางจ้ะนะสตรอเบอรี่พันธุ์นี้จะหวานมากเลย ปลูกลงดินอย่างเงี้ยมันไม่งามเพื่อนๆเพราะดินตรงนี้มันแข็งพอหน้าร้อนมาจริงๆดินแข็งแข็ง นะแข็งอย่างก้อนหินนะเพื่อนๆ จอยก็เสียดายเนาะจอยก็เอาไปปลูกใส่กระถางจ้ะ มันจะได้แบบเลื้อยอยู่ในกระถางงามๆนี่ ขุดไปให้หมดจ้ะเสียดายมันไม่เปรี้ยวไงพันธุ์เนี้ยจอยกินแล้วลูกมันไม่โตหรอกเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่เปรี้ยวไงจอยไม่ชอบกินอะไรเปรี้ยวๆนะจอยไม่ชอบกินของเปรี้ยว เนี่ยจ้ะ ขุดไปให้หมดเพราะว่าจอยมาปลูกจอยคิดว่ามันจะแบบงามไงมันไม่งามตกลงแล้วมันไม่งาม จอยก็ปลูกใส่กระถางนี่แหละ ดูแลง่ายดีจ้ะนะ นี่เคาะดินออกจะตัดรากสักหน่อย ตบแต่งรากเขาจ้ะนะเขาจะได้มีรากใหม่เพื่อขยายเลื้อยไปได้จ้ะเนี่ยปลูกใส่ไอ้กระเช้าอย่างนี้ก็ได้จ้ะ จอยก็ปลูกของจอยอย่างเงี้ยจะได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ปล่อยมันจะทุกทีมันก็ได้กินอยู่แต่มันเปรี้ยวไงพันธุ์อื่นอ่ะเออจอยก็ปล่อยให้พวกตัวทาสพวกนกมันกินอ่ะส่วนใหญ่อ่ะอันนี้มันพันธุ์หวานจอยก็ปลูกเอาไว้ เพราะว่าผลไม้ปีนี้มันแพงเพื่อนๆเอ้ยถ้าเขาไปซื้อสตรอเบอรี่ในฟาร์มเขานี่เขาชั่งเป็นโลแพงมากเลยปีนี้ เพราะปุ๋ยอะไรก็แพงจ้ะเนาะอังกฤษมันเป็นประเทศที่เล็กๆอยู่กลางเกาะจ้ะอะไรก็ต้องนำเข้าเพื่อนๆนะจะไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นไม่ได้หรอกนี่ จากนั้นก็นี่รดน้ำจ้ะ นี่ รดเข้าไป รดอาทิตย์ละครั้งพอ ถ้าดินไม่แห้งก็ไม่ต้องรดจ้ะ จอยก็มาไว้ในนี้ก่อน พอเขาแข็งแรงจอยค่อยเอาออกไปไว้ข้างนอก หรือไว้ข้างในก็แล้วแต่ตามที่ว่าจอยสะดวกนี่แหละจ้ะ นี่จอยก็ปลูกอย่างนี้จอยก็ใส่ ขี้ม้าลงไปจ้ะนะขี้ม้าขี้วัว ปุ๋ยหมักนั่นแหละเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้นไอ้นี่จ้ะต้นผักติ้วฝรั่งจ้ะเพื่อนๆเอ้ยกำลังงามแตกตแตกแบบยอดแตกกิ่งดีดีรสชาติก็เปรี้ยวเหมือนใบมะขามยอดมะขามอ่อนจ้ะโอเคทุกคนไงจอยขอตัวก่อนเด้อจ้ะเด้อจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะทุกคน